เยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยเราอยู่กันที่สนามบาสนะคะสรีไม่ได้มาเล่นบาสค่ะคุณผู้ชมค่ะสรีมาอยู่ที่กองละครเรื่อง Beating Again ขยับหัวใจมาใส่จังหวะค่ะนี่คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยทางกองละครเขายกนักแสดงเนี่ยมาทั้งกองทัพเลยค่ะมีทั้งพี่โออนุชิตมีพี่ตงเหน่งรัดเก้าค่ะพี่ก้างพี่โซฟี่น้องเอิร์ธน้องเก้าหน้าโอ้โหมากันทั้ง6คนแบบนี้เนี่ยต้องเป็นฉากใหญ่แน่ไม่รู้จะฉากใหญ่ขนาดไหนนั้นนะคะตามสรีมาดีกว่าค่ะมาเร็ว มาถึงกองละครเต้นมีหรือดิฉันจะไม่ออกสเต็ปให้เข้ากับจังหวะบ้างแต่ก็ถ้ามาเต้นแบบงูงูปลาปลากลางกองถ่ายละครเรื่องนี้เนี่ยคงไม่ได้เด็ดขาดอายเขาแย่เลยค่ะเพราะทีมนักแสดงเรื่องนี้เขาเป็นขาแดนซ์เกือบทุกคนเลยอย่างที่เห็นนี้นะคะคือนักแสดงสาวโซฟี่อัปสรสิริที่กำลังรับบทเป็นโฟกัสซ้อมเต้นอยู่กับน้องๆที่ในเรื่องอยากเป็นนักเต้นค่ะถามว่าเรื่องนี้สาวโซฟี่ได้ใช้ความสามารถในการออกแบบท่าเต้นด้วยหรือเปล่าเจ้าตัวเผยว่ามีบ้างเพราะระดับตัวมามที่ชีวิตจริงไปถึงครูสอนเต้นก็เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้ได้เป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆไปเลยค่ะ
ก็ต่อยออก
ต่อยออกอีกด้านหนึ่ง ถ้า
เราสอน basic น้องในเรื่องอะเราสอน basic น้องใช่
ค่ะท่าเต้นนี้คือเราเป็นคนออกแบบเองด้วยไหม
ไม่ใช่คือที่จริงตัวท่าเนี้ยมันเป็นท่าพื้นฐานของฮิปฮอปอยู่แล้วใช่คือเหมือนในบทเนี่ยมันเป็นฉากที่เราต้องมาสอนเด็กที่แบบเขาอยากเต้นกับพี่โฟกัสอะไรอย่างนี้เราก็เลยเหมือนสอนท่าพื้นฐานให้น้องลองอะไรประมาณนี้ใช่
ค่ะ โอ้แสดงว่าพี่โฟกัสในเรื่องก็ไม่ธรรมดา
ใช่เขาเลิศเขาเลิศเขาเชิดเขาเก่งมาตั้งแต่เด็ก
เขาเป็นไอดอลสาวด้วย
ใช่เขาเป็นไอดอลด้วยใช่เด็กๆก็เลยอยากเรียนด้วยไงเด็กๆก็เลยอยากมาอยู่ด้วยใช่
ค่ะ แค่ท่าเต้นพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ง่ายแล้วนะคะแต่เรื่องนี้เนี่ยสนุกแน่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกฝั่งนะคะว่าจะอยู่ข้างใครระหว่างทีมสาวโซฟีหรือว่าทีมหนุ่มกั้งกรที่ในเรื่องรับบทเป็นนายแค่เห็นก็ตื่นเต้นขนลุกไปหมดแล้วเพราะระดับตัวพ่อตัวแม่สายแดนซ์ต้องโชว์ของในละครเรื่องนี้ว่าแต่ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นคู่กัดจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเป็น ไม่เอาไม่พูดดีกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามสาวโซฟี่ดีกว่าค่ะ
จะเรียกว่ามันไม่ใช่คู่รักแต่มันเป็นคู่กัด
ว้ายเห็นไหมคุณผู้ชม
มันเป็นคู่แกล้งมันเป็นคู่แกล้งเพราะมันเหมือนมันเป็น feel แบบเรารู้จักกันสมัยเด็กเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กแต่พอโตขึ้นมามันก็ต่างคนต่างโตขึ้นเนอะต่างมีแบบอะไรในชีวิตที่เกิดขึ้นแต่ว่าฝั่งนายเนี่ยเขาก็จะแบบอุ๊ยทำไมเพื่อนเราสมัยเด็กเขาสวยขนาดนี้ แต่เรามีแฟนแล้วไง เราก็เลยเหมือนแบบเธอก็ชอบของเธอไป
เออ อืม
ฉันจะอยู่ตรงนี้อย่างงี้ แต่ก็ยังมีแบบแซวกันบ้างเหมือนเราก็รู้แหละว่าแบบเขาชอบแซวเราแบบนั้นเขาชอบแซวแบบอุ้ยอยากจีบยังอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น feel เล่นแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันเป็นความเป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันมากกว่า
ก็ต้องตามลุ้นในละครนะคะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยหนุ่มกั้งเขาจะตามจีบสาวโซฟี่ในเรื่องได้หรือเปล่า แต่คุณผู้ชมคะด้วยความที่วันนี้เนี่ยเป็นซีนหลักที่ทีมนักแสดงทุกคนต้องเข้าฉากเต้น บางคนที่เห็นก็อาจจะเป็นนักเต้นมืออาชีพอยู่แล้ว แต่บางคนก็เรียกได้ว่าชอบเต้นแต่ไม่ถึงขั้นถนัด งานนี้ก็ต้องเอาท่าเต้นไปซ้อมกันถึงที่บ้านก่อนเข้าฉากในวันนี้ด้วยหนุ่มก้างก็แอบ spoil มาว่าพอเข้าฉากกันจริงๆเนี่ยทุกคนเต้นเก่งมากๆท่าเป๊ะสุดๆเลยค่ะ
โอ้ยผมบอกว่าไม่มีหน้าใหม่ครับนี่เพราะว่าเราซ้อมมาอย่างเต็มที่ฮะตอนนี้ทุกคนไม่ใช่หน้าใหม่ ตอนนี้ทุกคนคือเต้นเป็นทุกคนนะฮะหนักใจมีเรื่องเดียวครับผมนี่แค่อากาศนะครับ อากาศที่เราต้องสู้กับเสื้อผ้าของเราเพราะเราต้องจัดเต็มแค่นั้นเลย
เรื่องสภาพอากาศที่ร้อนในตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคของการเข้าฉากเต้นกลางแจ้งเลยนะคะโดยเฉพาะนักแสดงรุ่นพี่อย่างโออนุชิตที่ในเรื่องนี้รับบทเป็นดินแดนดูจะหลงรักกองถ่ายละครเรื่องนี้เขาแล้วเพราะทีมเบื้องหลังของกองละครเขาทำสิ่งนี้ให้ค่ะ มาค่ะมาค่ะตามพี่โอมมาค่ะ
นี่
อะไรคะพี่โอ เขามี reflect ข้างบนเหรอคะหรือยังไง
ไม่ใช่ทำให้เราสามารถถ่ายกลางแดดได้แบบร่มขึ้น
อ๋อ
บางกองไม่มีนะฮะโอเคไปเจอบางกองอ่ะเขาก็ให้ถ่ายตากแดดที่โอผิวคล้ำแบบเนี้ยเพราะว่าโอตากแดดมา
ค่ะ
ใช่
แต่บางกองที่เห็นแบบนี้เขาคือว่าจะมีการบังแบบพวกเงาจากข้างบน
ใช่ใช่ใช่
เงาจากข้างบนพี่โอสงสารหนูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ให้ตากล้องตากแดด
ค่ะวันนี้คือแน่นอนว่าเต้นก็คือกลางแดดแต่ไม่โดนแดดแน่ๆ
ใช่ครับ ไม่โดนแดดแน่ๆครับเพราะว่าเขากรองไว้แล้ว
สำหรับเอิร์ธ กัษมนณัฏฐ์ที่ในเรื่องรับบทเป็นเฟมัสบอกว่าเรื่องแดดไม่กลัวอยู่แล้วค่ะเพราะทาครีมกันแดดไว้จัดเต็มสุดๆแต่ที่ถือว่า challenge กับตัวเองคงเป็นเรื่องการเต้นนี่แหละเพราะปกติเต้นอยู่บ้านคนเดียวค่ะแต่ฉากเนี้ยต้องเต้นกันเป็นกลุ่มกลัวว่าจะทำผิดพลาดทำให้คนอื่นเสียเวลาไปด้วยเลยซ้อมท่าเต้นทั้งหมดจากที่บ้านก่อนเข้ากองวันนี้ค่ะ เช่นเดียวกับหนุ่มก้าวหน้ากิตติภัทรที่ในเรื่องรับบทเป็นเค ดูจะกังวลกับเรื่องท่าเต้นมากๆเลยนะคะซ้อมจากที่บ้านไม่พอก่อนเข้าฉากเนี่ยหนุ่มก้าวหน้าก็ยังซ้อมไม่หยุดเลยค่ะ
ตอนนี้คือก็มานั่งทวนท่าอยู่ <laughs> ท่ามีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้าง
หรอ
ใช่เพราะเราต้องไปฝึกเต้นมาก่อนหน้านี้ครับ
แล้วจะได้เห็นคู่กับเอิร์ธเต้นยังไง
แน่นอนก็มีให้ดูด้วยเป็นทั้งเต้นคู่แล้วก็เต้นกลุ่มด้วย อันนี้กระซิบบอกได้ไหมว่า
ได้กระซิบสิ
กระซิบบอกว่า เต้นกลุ่มอ่ะสุดยอดมาก คือ blocking อ่ะอันนี้มันไม่ต้องกระซิบแล้วมั้ง <laughs> คือ
ได้ยินหมดแล้วค่ะ
ไม่ blocking คือแบบสวยมาก ท่าเท่มากแล้วก็มีการแบบเต้นเดี่ยวเต้นคู่เต้นกลุ่ม ทุกสลับซ้ายขวา เหมือนไปแข่งอ่ะเหมือนเต้นแข่งเลย
ค่ะ
คือเอางี้หนูไม่เคยเต้นกลางแจ้งขนาดนี้มาก่อน เป็นแบบท้าทายประสบการณ์ใหม่สำหรับหนูแล้วก็พวกเรามาก เพราะ
แบบใหม่เลย
แบบใหม่แดดประเทศไทยพร้อมกับท่าเต้นอันร้อนแรง
SPF เท่าไหร่ไปเนี่ย
SPF วันนี้น่าจะ200 up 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 ขึ้นไป คือหาให้มันทะลุไปเลย
เห็นได้ว่าทีมนักแสดงเขาทุ่มเทกับฉากนี้มากๆ แม้อากาศจะร้อน แถมต้องแต่งตัวจัดเต็ม ทุกคนก็ไม่ท้อเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมคะ อยากดูกันหรือยังคะ บอกเลยว่าได้ดูกันแบบจุกๆ แน่นอน เพราะละครเรื่อง Beating Again ขยับหัวใจมาใส่จังหวะ พร้อมศาสตร์ความสนุกในช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 เมษายนนี้ เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป รับชมก่อนใครได้ทาง www.vipa.me และ Vipa Application นะคะ อาซือรีมามะ ไทย PBS รายงาน